นี่คือต้นฟ้าทะลายโจรที่แม่รุ้งปลูกไว้ ต้นนี้ก็อายุประมาณเกือบจะหนึ่งปีแล้ว เพาะเมล็ดไว้นะคะ แล้วก็อายุประมาณ สามสี่ เดือน แล้วก็เอามาใส่ในกับกระถางใบไปบ้างแล้วนะคะ นี่นะคะ กิ่ง กิ่งที่มันแห้งๆแบบนี้เนี่ยค่ะ ไม่มีใบเลย เห็นไหมเอ่ย อ่ะ ใบร่วงไปหมดแล้วก็ดอกก็แตกไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นยอดใหม่ที่เขาแตกขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆลองชิมเป็นยอดของต้นฟ้าทะลายโจรนะคะ ใบที่หนึ่งก็จะเป็นใบเล็กๆ อ่า ไหนดูซิ ไหนหัวลองชี้สิคะ ไหนใบที่หนึ่ง อ่า ใบที่สอง อ่า ใบที่สาม ใบที่สี่
นกบินค่ะ
อ่า
เป็นฝูงเลย
อ่า เราจะให้เด็กๆเด็ดใบอ่อนประมาณใบที่สาม ใบที่สี่นะคะ อ่ะ คนละใบ
นี่ค่ะ
อ่า อ่ะ คนละใบเลย
จะลองชิม
อ่ะ จะลองชิมดูนะคะ
เคี้ยวด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ชิมชิมเคี้ยวเคี้ยวเลย เป็นไงคะ
ขมปี๊ด
ขมปิดเฮียเล้ง
ไม้ธรรมดา
ขมยัง ขมไหมเฮียเล้งไม่ขมเหรอ
เคยกินใบไม้รสชาติแบบนี้มาแล้ว
ใช่หนูเดี๋ยวก็กดกิน
อ๋อ อ๋อเหรอคะเฮียเล้งว่าไม่ขมเหรอ
มันขมอ่ะ
น้องเหรียญหัวล่ะ
ขมตายแล้ว
เอาลองลองเด็ดใบอ่อนดูสิ
แต่เล้งว่านี้ขมกว่าเยอะ
อ้าวขมแล้วค่ะ เริ่มเกิดอาการขมแล้วค่ะ <laughs> เก่งมาก เดี๋ยวมาม่าเด็ดประมาณใบที่เท่าไหร่
ค่ะ
ใบที่ห้าเลยนะคะ อืม มันก็จะขม กัดปุ๊บขมปั๊บ
ใช่
รู้สึกเย็นๆ แล้วก็ไปขมในคออีกทีนึง
มาม่าแต่ว่าตอนเล้ง
ค้าง
ตอนเล้งอมเข้าไป ยังไม่ได้เคี้ยวอ่ะเล้งก็ขมแหละ
อ่า
ผมอยากกินน้ำอ่ะ
อ๋อ หนูอยากกินน้ำเลยได้
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมะ
ครับผม
มันไม่เหมือนที่อยู่ในแคปซูลอ่ะ
ครับ ในแคปซูลเป็นยังไง
ไม่มีรสชาติอ่ะ
ในแคปซูลไม่มีรสชาติ แคปซูลสีอะไรครับ
ใส
เขียว
สีใส แล้วผงของฟ้าทะลายโจรสีอะไร
เขียว
สีเขียว
เขียว
เดี๋ยวหัวหนูเคยกินแบบแคปซูลแล้วยังคะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วมะ
ไม่ค่ะ
ไม่เคย อ่ะเดี๋ยวต้องลอง
ไม่ไหวแล้ว
เฮียเล้ง เฮียเล้งยืนยันใช่ไหม ถ้าเป็นแคปซูลไม่ขมเลยใช่ไหม
ถ้าเป็นแคปซูลไม่มีรสชาติ
ไม่มีรสชาติเลย
ผมเป็นยา
หวานเป็น
ลม
ขมเป็น
ยา
เริ่มไม่ไหวละ
รสขมทำให้ช่วยอะไรรู้ไหม เจริญอาหาร
ถ้าใครเจ็บคออย่าลืมกินฟ้าทะลายโจรนะคะ แล้วก็ปลูกต้นฟ้าทะลายโจรด้วยนะคะ ง่ายๆเองค่ะ ใช้เมล็ดปลูกง่ายมากเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DCR Healthy Food นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ